ลดลง ไทยป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ สองหมื่นห้าสิบสอง ราย ขณะเสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย รักษาหาย สองหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย ซึ่งมีอาการปอดอักเสบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ราย ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของประเทศไทย ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม สองหมื่นห้าสิบสอง ราย ลดลงจากเมื่อวานนี้ จำแนกเป็นผู้ป่วยในประเทศ สองหมื่นสี่ ราย ผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ สี่สิบแปด ราย รวมป่วยสะสม สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าสิบ ราย เฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบห้า ราย และมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย เพิ่มขึ้นจากวันก่อน รวมเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แล้ว สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้า ราย ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านได้วันนี้ สองหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ราย เพิ่มขึ้นจากวันก่อนและมากกว่าผู้ป่วยรายใหม่ รวมรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สามล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพันเก้าสิบเก้า ราย เฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันหกร้อยห้า ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย โดยในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยอาการปอดอักเสบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ราย เฉลี่ยจังหวัดละ ยี่สิบห้า ราย และมีอัตราการครองเตียงร้อยละ ยี่สิบห้า จ่อหมายจับรออีกอื้อ ตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐานคดีนักการเมืองดังข่มขืนอนาจารหญิงสาว คาดกลางสัปดาห์หน้าขอศาลออกหมายจับอีก เก้า คดี พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงความคืบหน้าคดีนักการเมืองดังถูกกล่าวหากระทำอนาจารและข่มขืนหญิงสาวหลายรายว่าเมื่อวานที่ผ่านมาตนเองได้เข้าไปตรวจสำนวนการสอบสวนผู้เสียหายที่เข้ามาแจ้งความไว้ที่สน.ลุมพินี ยังเหลืออีก เก้า รายที่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนักการเมืองรายดังกล่าว ซึ่งตนเองได้สั่งการพนักงานสอบสวนให้ตรวจสำนวนการสอบสวนให้รอบคอบเพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานในการขอศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาตามขั้นตอนต่อไป เนื่องจากคดีมีอัตราโทษจำคุกเกิน สาม ปีขึ้นไป สามารถขออำนาจศาลออกหมายจับได้ ซึ่งผู้เสียหายหนึ่งรายต่อหนึ่งคดีไม่สามารถที่จะมารวมสำนวนกันได้ โดยกลางสัปดาห์หน้าคาดว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังกล่าวด้วยว่าผู้เสียหายอีกสามรายในพื้นที่รับผิดชอบของสน.ห้วยขวาง จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเพชรบุรีนั้นทางพนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนการแจ้งความไปในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว และทราบว่าแต่ละสถานีตำรวจนั้นได้มีการเชิญผู้เสียหายไปสอบรวมถึงรวบรวมพยานหลักฐานและเก็บหลักฐานต่างๆ เพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนแล้วเช่นกันอย่างไรก็ตามคาดว่าในส่วนของนักการเมืองดังเองก็น่าจะติดตามข่าวสารอยู่บ้างหากทราบว่าตำรวจจะไปขอศาลออกหมายจับก็อาจจะมามอบตัวเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาเหมือนสามคดีแรกก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ จุรินทร์ปลื้มคนสงขลาต้อนรับอบอุ่นเสมอ หวังเลือกคนของประชาธิปัตย์ครบทั้งเก้าเขตในการเลือกตั้งครั้งหน้ามั่นใจผลงานจะพิสูจน์ให้ชาวปากใต้ได้เห็นเป็นรูปธรรม นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงภาพรวมการลงพื้นที่พบปะสมาชิกพรรคจังหวัดสงขลา ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นเสมอมาทุกคนมีกำลังใจที่ดีในการช่วยกันขับเคลื่อนพรรคให้เดินไปข้างหน้าพร้อมตั้งเป้าชาวสงขลาจะให้ความไว้วางใจเลือกคนของประชาธิปัตย์ทั้งเก้าเขตซึ่งขณะนี้เปิดตัวไปแล้วสี่เขตอีกห้าเขตกำลังทยอยเปิดตัวขณะเดียวกันในการพบปะสมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลา ยี่สิบเจ็ด องค์กรได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมถึงสะท้อนปัญหาช่วงโควิดที่ทำให้ธุรกิจการค้าซบเซาโดยประชาธิปัตย์ภายใต้การกำกับในกระทรวงที่รับผิดชอบกำลังเร่งดำเนินการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับนโยบายทางนี้เกือบสามปีที่ผ่านมาตนรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคใหม่ๆเทียบกับวันนี้ก็ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลหรือในฐานะหัวหน้าพรรคและการทำงานร่วมกันกับกรรมการบริหารพรรคในขณะรัฐบาลสิ่งใดที่เป็นเงื่อนไขก่อนการตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลทั้งนโยบายการประกันรายได้การแก้รัฐธรรมนูญสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นก็ประสบความสำเร็จทุกข้อนอกจากนี้ยังไม่มีการทำงานไหนที่ไม่มีปัญหา ไม่มีการทำงานไหนที่ไม่มีอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดาสิ่งหนึ่งที่อยากเรียนรู้เมื่อมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็จะต้องไม่หนีปัญหาและกล้าเผชิญหน้ารับผิดชอบพรรคประชาธิปัตย์ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากก็ขออย่างเดียวขอให้สามัคคีขอให้รักกันและไม่ซ้ำเติมสถานการณ์ช่วยกันจับมือเดินไปข้างหน้าให้หนักแน่นตนมั่นใจว่าวันหนึ่งประชาธิปัตย์ยังมีโอกาสที่จะกลับมานั่งในหัวใจของประชาชนได้อย่างแน่นอนส่วนกรณีที่อาจจะมีบางพื้นที่ที่ประชาชนรู้สึกหวั่นไหวกับกระแสของพรรคในช่วงนี้นายจุรินทร์ก็ให้ความมั่นใจว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานั้นได้พิสูจน์ให้คนภาคใต้ได้เห็นชัดเจนในเรื่องของนโยบายที่กระทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจของพรรคประชาธิปัตย์โดยขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องชาวภาคใต้กลับคืนมาเหมือนในอดีตที่พรรคเคยรุ่งเรืองในหลายยุคและพรรคก็มั่นใจด้วยผลงานการทำงานที่ปรากฏผลเป็นรูปธรรมจริงจังกับคนพื้นที่ภาคใต้ขณะที่ราคายางราคาปาล์มก็ถือว่าดีขึ้นมาก แล้วถ้าตกต่ำวันไหนก็ยังมีประกันรายได้ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของประชาธิปัตย์คอยเป็นหลักประกันให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนภาคใต้ได้ลืมตาอ้าปากได้อยู่แล้ว สิริโชคเร่งทำพื้นที่พร้อมเลือกตั้งใหญ่หวังทวงตำแหน่งคืนช่วยประชาชนแก้ปัญหาปากท้องที่ดินทำกิน นายสิริโชคโสภาอดีตสสประชาธิปัตย์เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงการลงพื้นที่พบปะประชาชนได้มีการลงพื้นที่พบปะประชาชนโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า นำถุงยางชีพเข้าไปแจกจ่ายทำความรู้จักประชาชนให้มากขึ้น ซึ่งจากการลงพื้นที่นั้นประชาชนก็ได้สะท้อนปัญหาภายในพื้นที่โดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของปัญหาปากท้องและที่ดินทำกินทางนี้มาถามถึงการเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งใหญ่นายสิริโชคกล่าวว่าสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้านั้นมีความพร้อมและมั่นใจมากขึ้นแต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ย้ำไม่ลอยแพราคาสินค้าแม้หมดเวลาตรึงดีเซลปรับได้ต้องเหมาะสมกลัวหยุดการผลิต นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่า กระทรวงพาณิชย์พร้อมดูแลในส่วนของค่าครองชีพที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาน้ำมันอย่างเต็มที่ หลังจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ราคาน้ำมันดีเซลจะมีการลอยตัว ซึ่งแน่นอนว่าจะมีผลต่อต้นทุนการขนส่งและการผลิตสินค้าโดยเฉพาะสินค้า สิบแปด หมวดสำคัญและจะดูแลให้มีการปรับราคาสินค้าตามความเหมาะสม ซึ่งบางรายการก็ต้องยอมรับว่าจำเป็นต้องให้มีการปรับขึ้นราคาเพื่อรับการกักตุนการผลิตที่สูงมากขึ้น ดีกว่าให้ผู้ประกอบการหยุดการผลิตเพราะขาดทุน แต่ก็จะไม่ให้ปรับหรือปล่อยให้ขึ้นอย่างเสรี ก่อนจะปรับราคาก็ต้องมีการชี้แจงต้นทุนที่แท้จริง และการปรับขึ้นราคาก็ต้องปรับขึ้นในระดับที่เหมาะสมเท่านั้น โดยเฉพาะสินค้าปุ๋ยเคมีซึ่งยอมรับว่าได้รับผลกระทบสองทาง ทั้งจากต้นทุนการขนส่ง และการผลิตที่สูงขึ้นจากสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน ที่มีผลต่อราคาน้ำมัน ซึ่งจะสะท้อนมาอยู่ในส่วนของการผลิตปุ๋ยเคมีด้วยโดยรัสเซียถือเป็นประเทศผู้ผลิตสำคัญทั้งปุ๋ยเคมีและน้ำมัน เมื่อเกิดสงครามก็จะส่งผลกระทบค่อนข้างมาก แต่การจะปรับราคานั้นก็ต้องมีการแจ้งต้นทุนเอกสารตามข้อเท็จจริงไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลย สุดช็อกพบร่างเจ สุภการลูกผู้จัดละครดังเสียชีวิตผูกคอในบ้านพักพบมีอาการป่วย เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพันตำรวจตรีพานุรุตเกตกลิ่นหอมสารวัตรสอบสวนสน.คลองตันรับแจ้งพบชายผูกคอเสียชีวิตภายในบ้านพักย่านพัฒนาการเขตสวนหลวง จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทาวน์โฮมสูงสามชั้นบริเวณราวบันไดชั้นสามพบร่างของนายสุภการหรือเจอายุสี่สิบปีเป็นศิลปินและอดีตดีเจซึ่งเป็นบุตรชายของเจี๊ยบกาญจนาภรณ์ปลอดภัยอดีตดารานักแสดงและผู้จัดละคร โดยสภาพศพนั้นได้มีการสวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีขาวสวมกางเกงขาสั้นสีเทาโดยมีเชือกไนลอนสีเขียวเส้นใหญ่ผูกรอบคออยู่ตรวจสอบตามร่างกายเบื้องต้นไม่พบบาดแผลภายนอกมีเพียงรอยช้ำรอบคอคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงเจ้าหน้าที่จึงนำร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ จากการสอบสวนทราบว่านายสุภการอยู่บ้านกับพี่น้องรวมสามคนช่วงเย็นวันนี้คนในครอบครัวออกจากบ้านไปทำธุระเหลือเพียงนายสุภการอยู่บ้านเพียงลำพังกระทั่งคนในครอบครัวกลับมาในช่วงดึกพบร่างของนายสุภการผูกคอกับราวบันไดไว้เบื้องต้นทราบว่านายสุภการนั้นมีอาการป่วยเป็นโรคประจำตัวต้องรับประทานยาเป็นประจำอยู่แล้ว ประเทศไทยตอนบนอากาศร้อนกับมีฝนบางพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลวันนี้ฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนร้อยละสิบ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ประกอบกับมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอันดามันอ่าวไทยทำให้ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News